มาตรการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยช่วงปลายปีที่พ่วงด้วยสิทธิการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากำลังจะกลับมาอีกครั้ง เมื่อรัฐบาลมีแนวคิดนำมาตรการช้อปดีมีคืน หรือช้อปช่วยชาติกลับมาใช้อีกครั้ง โดยกระทรวงการคลังเตรียมเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบอย่างเร่งด่วนภายใน 1 หรือ 2 สัปดาห์นี้ เศรษฐกิจไทยปีนี้แม้ว่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวหลังจากเผชิญวิกฤตโควิด-19 มาร่วม 2 ปี ก็ยังเป็นการทยอยฟื้นแบบช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป และยังเต็มไปด้วยสารพัดปัจจัยเสี่ยง โดยเฉพาะปัญหาเงินเฟ้อที่กระทบกำลังซื้อของประชาชน ขณะที่ภาคการท่องเที่ยวดูจะเป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวที่จะช่วยให้เศรษฐกิจไทยปีนี้เติบโตได้ดีขึ้น ดังนั้นเพื่อกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย รวมถึงสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศ หรือไทยเที่ยวไทยให้คึกคักมากขึ้น กระทรวงการคลังจึงเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบนำมาตรการช้อปดีมีคืน หรือช้อปช่วยชาติกลับมาใช้อีกรอบ แม้ว่าจะมีมาตรการนี้ไปตอนต้นปีแล้วก็ตาม ซึ่งรอบนี้นอกจากค่าใช้จ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ ที่นำมาลดหย่อนภาษีได้แล้ว ยังเปิดทางให้นำค่าที่พัก โรงแรม หรือรีสอร์ทที่เป็นกิจการจดทะเบียนอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มมาใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย จากเดิมที่ตอนต้นปีไม่ได้ให้สิทธิ์ส่วนนี้ ช้อปดีมีคืน หรือช้อปช่วยชาติรอบนี้จะให้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้อีกไม่เกิน 30,000 บาท เช่นเดียวกับมาตรการเมื่อต้นปีที่ให้สิทธิ์ไปแล้ว 30,000 บาท ดังนั้นหากผู้เสียภาษีเงินได้ใช้สิทธิ์ 2 รอบ เท่ากับว่าจะได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีในปี 2565 ถึง 60,000 บาทเลยทีเดียว มาตรการกระตุ้นใช้จ่ายท่องเที่ยวโค้งท้ายปลายปีชุดนี้ รัฐบาลยอมแลกกับการสูญเสียรายได้จากภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาราว 4,900 ล้านบาท โดยคาดว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจากมาตรการประมาณ 1,100,000 คน และรัฐมีรายได้จากภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นจากเงินหมุนเวียนที่เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจมากถึง 33,000 ล้านบาท